สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ชาเลนจ์เจ็ดร้อยบาทให้อยู่ได้ภายในหนึ่งเดือนเข้าสู่วันที่สี่เป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็มีคอมเมนต์นี้บอกว่า
เจ็ดร้อยบาทหนึ่งเดือนบอกวิธีใช้หน่อยครับ
ก็คือก่อนหน้านี้แก้วได้ทำคลิปไปซื้ออาหารสดที่ตลาดคลองเตย
ด้วยงบเจ็ดร้อยบาทให้อยู่ได้ภายในหนึ่งเดือน
ถ้าใครติดตามตั้งแต่คลิปนั้นๆจะเห็นเลยว่าเจ็ดร้อยบาทของแก้วเข้าสู่วันที่สี่แล้ว
ก่อนหน้านี้ได้ลงคลิปไปซื้ออาหารสดที่ตลาดคลองเตย
ด้วยงบเจ็ดร้อยบาท
มีแต่คนบอกว่าพี่แก้วขาทำชาเลนจ์ให้ดูหน่อยค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนตุลาหาสิ้นเดือน
ว่าแก้วจะทำเมนูอะไรได้บ้าง
โอเคค่ะทุกคนขอมาก็จัดให้เลย
ทำชาเลนจ์เจ็ดร้อยบาทภายในหนึ่งเดือน
นี่แค่กับข้าวนะ
ไม่รวมอย่างอื่นเด้อ
วันนี้แก้วก็จะทำกุ้งผัดกระเทียมไปกินที่ทำงานค่ะ
วันนี้แก้วตื่นตั้งแต่ตีห้า
เพื่อที่จะมาทำกับข้าวให้ผู้เบิ่งได้ชมให้ผู้ชมได้เบิ่ง
แกะกุ้งเสร็จอะไรเสร็จเราก็จะมาทำกระเทียมกันค่ะ
เมนูนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะเพื่อน
แก้วไปเห็นใน TikTok มานะคะเขาทำแบบน่ากินมาก
ๆก็เลยหาทำตามอีกแล้ว
มาเริ่มกันได้เลยค่ะ
ค้างหม้อใส่น้ำมันตามด้วยกระเทียมลงไปผัด
ผัดกระเทียมให้มันเหลืองเลยนะคะ
พอผัดได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วก็ตักออกใส่ถ้วยไว้เลย
หลังจากนั้นก็จะมาผัดกุ้งต่อเลยค่ะทุกคน
เราก็จะใช้กระทะที่เราผัดกระเทียมนี่แหละผัดกุ้งต่อเลย
เครื่องปรุงก็จะมีซอสหอยนางรมนะคะ ชูรสแล้วก็รสดี น้ำตาล
แค่นี้เลยค่ะทุกคนง่ายๆผัดเสร็จแล้วก็มาตักใส่กล่องได้เลยค่ะ
แต่ความอร่อยบอกได้เลยว่าสุดจริงๆ เมนูนี้กินได้ทั้งตอนเช้าและก็ตอนเที่ยงเลยค่ะ
ตักใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยก็จะมาโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวที่เราผัดไว้
แค่นี้ก็ปิดกล่องได้แล้ว
หลังจากนั้นเราก็จะมาล้างถ้วยล้างจานที่เราได้ทำไว้นะคะ
กว่าจะทำกับข้าวเสร็จท้องฟ้าก็สว่างพอดีค่ะ
ล้างถ้วยเสร็จหม้อข้าวก็ดีดพอดีค่ะสุกไปพร้อมๆกัน
มาตักใส่กล่องกันเลยค่ะเพื่อนๆ
บางวันกับข้าวก็เหลือกลับมาห้องนะคะบางวันก็ไม่เหลือ
แก้วอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะคะ แต่ก็จะลงให้ดูเรื่อยๆค่ะ
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อน
เราก็มาอาบนงอาบน้ำเพื่อที่จะไปทำงานค่ะ
ๆก่อนจะออกไปทำงานก็จะมาทากันแดดดาชิก่อนจะออกไปข้างนอกไม่ว่าจะไปไหนก็ตามแก้วก็จะใช้กันแดดตัวเนี้ยเป็นประจำค่ะ
ก่อน ขอตัวไปทำงานก่อนเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ทำชาเลนจ์ใช้เงินเจ็ดร้อยบาทภายในหนึ่งเดือนเข้าสู่วันที่สองกันค่ะ
วันนี้แก้วก็จะมาทำผัดผักนะคะ
ผัดยอดสะเวอร์ใส่กับหมูสับ
ผักที่แก้วเด็ดอยู่นี่บ้านแก้วเอิญว่า
ยอดหมักสะเวอร์เด้อ
นี่ก็คือวัตถุดิบของเฮาเนาะจ้า
เตรียมของเสร็จเรียบร้อยมาเตรียมตัวผัดกันได้เลย
ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมๆกินให้โฉยๆตามด้วยหมูสับนะคะทุกคนค่ะ
หลังจากนั้นก็มาใส่หอมหัวใหญ่ บอกได้เลยว่าเมนูนี้ไม่ถึงห้าสิบบาทค่ะ
เพราะหมูสับที่แก้วซื้อมาครึ่งกิโลแปดสิบบาทที่แก้วใส่ไปในนี้ก็คือไม่ถึงครึ่งกิโลด้วยซ้ำครึ่งกิโลที่ได้มาก็คือเยอะมากแบ่งกินได้ประมาณสามครั้งได้
ค่ะ เพราะ ผักที่ซื้อมาก็คือสิบบาทค่ะทุกคน
บอกแล้วว่าทำกินเองมันประหยัดแล้วก็คุ้มกว่า
หลังจากนั้นเราก็จะมาผัดให้ส่วนผสมมันเข้ากัน
พอทุกอย่างสุกได้ที่แล้วก็จะมาโบ๊ะหน้าด้วยต้นหอมผักชี
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย
พร้อมสวบได้แล้วจ้า
แก้วผัดได้เยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
กินได้ประมาณสามครั้งได้มั้งเนี่ย
ก็จะตักแบ่งกินตอนเย็นด้วยหนึ่งครั้ง
แล้วก็ตักใส่ถุงเข้าตู้เย็นไปกินที่ทำงานด้วย
ไว้เจอกันเมนูต่อไป บ๊ายบาย
มีคนบอกว่าไม่เชื่อหรอกใช้เงินเจ็ดร้อยบาทภายในหนึ่งเดือนมันจะเป็นไปได้ยังไง
ว่า มันต้องเชื่อนะคะ
เพราะว่าแก้วทำอยู่นี่ไง
แก้วทำชาเลนจ์ใช้ตังค์เจ็ดร้อยบาทภายในหนึ่งเดือน
คลิปนี้ก็เข้าสู่วันที่สามแล้วค่ะ
ถ้าไม่เชื่อก็มาลองดูกันว่าจะถึงกี่วันเจ็ดร้อยบาทของแก้วนี้
วันนี้แก้วก็จะมาทำแกงฟักทองใส่ไก่
หรือจะเอิ้นว่าแกงไก่ใส่ฟักทอง
ก่อนจะไปเฮ็ดไปทำเฮาก็จะมาเตรียมวัตถุดิบของเราก่อนเลย
ไก่หนึ่งน่องกับเครื่องในสองพวง
เมนูนี้ไม่ถึงสี่สิบบาทเชื่อไหม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
ถ้าใครที่เห็นคลิปที่แก้วไปซื้อของที่คลองเตย
ด้วยงบเจ็ดร้อยบาทว่ามันได้เยอะขนาดไหน
จะไม่พูดคำว่าไม่เชื่อเลย
จะพูดคำว่าถูกมากดีมากเยอะมาก
เนี่ยแกงไก่ใส่ฟักทองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน
ไม่เห็นจะยุ่งยากเลยง่ายมาก
รอให้มันเย็นแล้วก็ตักใส่ถุงพร้อมไปกินที่ทำงานพรุ่งนี้ได้เลย
ก่อนจะนอนวันนี้ก็ขอกินบินไบโอโปรไบโอติกเหมือนเดิมนะคะ
เพราะว่าทุกเมนูของแก้วอ่ะมีปลาร้าเกือบทุกเมนูเลย
ฉะนั้นเราจะมีกินบ่ได้
ใครที่มีปัญหาเรื่องภายในต้องไปกินบินไบโอ
ชาเลนจ์เจ็ดร้อยบาทให้อยู่ได้ภายในหนึ่งเดือนเข้าสู่วันที่สี่เป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็มีคอมเมนต์นี้บอกว่า
เจ็ดร้อยบาทหนึ่งเดือนบอกวิธีใช้หน่อยครับ
ก็คือก่อนหน้านี้แก้วได้ทำคลิปไปซื้ออาหารสดที่ตลาดคลองเตย
ด้วยงบเจ็ดร้อยบาทให้อยู่ได้ภายในหนึ่งเดือน
ถ้าใครติดตามตั้งแต่คลิปนั้นๆจะเห็นเลยว่าเจ็ดร้อยบาทของแก้วเข้าสู่วันที่สี่แล้วในแต่ละวันแก้วไม่รู้ว่าแก้วใช้ไปหมดเท่าไหร่
ค่ะ เพราะแก้วได้กำหนดไว้แล้วว่าค่ากับข้าวของแก้วในหนึ่งเดือน
ต้องใช้งบไม่เกินเจ็ดร้อยบาทแค่นั้นค่ะ
วันนี้แก้วก็จะมาทำผัดกะเพราหมูสามชั้นไปกินที่ทำงานนะคะ
แก้วซื้อหมูสามชั้นที่ตลาดคลองเตยในราคากิโลละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
แบ่งกินได้ประมาณ ห้าถึงหก ครั้งได้นะคะทุกคน
เพราะว่าแก้วได้มาเยอะอยู่ค่ะ
เจ็ดร้อยบาทนี้ก็แค่ค่าข้าวนะคะไม่รวมค่าอย่างอื่น
ค่าของใช้ส่วนตัวหรือของใช้ในห้องน้ำก็ไม่รวมนะคะ
วันนี้สบู่ก็หมดอีกแล้ว
คงต้องไปกดสั่งซื้ออีกแล้วแหละ
เหลือแบบกระติดเดียวจะพอถูตัวไหมเนี่ย
แก้วใช้สบู่เขียวเหลืองของคอนทิน่านะคะทุกคน
ตัวนี้เร่งผิวขาวได้ดีมากเลยค่ะ
ใครที่มีปัญหาเรื่องดำแดดดำกรรมพันธุ์มีสิวที่หลัง
ดำด้านข้อศอกดำ
หรือจะดำมาจากไหนก็แล้วแต่
ลองไปสั่งสบู่คอนทิน่ามาใช้เบิงเด้อ
พอมีหลายความคิดเห็นบอกว่าสบู่ตัวเนี้ยใช้ดีมากขาวเร็ว
ชาเลนจ์เจ็ดร้อยบาทให้อยู่ได้ภายในหนึ่งเดือนเข้าสู่วันที่หกค่ะ
คอมเมนต์นี้บอกว่า
เจ็ดร้อยบาททั้งเดือนไม่รอดดอกสองอาทิตย์ก็เก่งแล้ว
คือเขาอยากจะบอกว่า
เขาทำชาเลนจ์นะคะตัวเอง
ว่ากับข้าวที่เขาซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยบาทนี้
จะอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือนไหมต้องมารอดูกันค่ะ
บางคนก็บอกว่าก็ตัวเองอยู่คนเดียวมันก็ได้สิ
บางคนก็บอกไม่ได้หรอก
เขาอยากจะบอกว่าภาระของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ
คนเดียวกินอะไรก็ได้ค่ะ
บางคนที่มีครอบครัวก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะ
วันนี้แก้วก็จะมาทำทอดปลาแล้วก็ตำแตงไปกินที่ทำงานนะคะ
บางคนก็บอกว่าระวังขาดสารอาหารเด้อ
ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ตักเตือนขอบอกไว้ก่อนว่าแก้วไม่ได้ทำแบบนี้ทุกเดือนนะคะทุกคน
ต้อง แก้วทำชาเลนจ์เฉพาะเดือนนี้นะคะ
การที่เราทำชาเลนจ์แบบนี้มันก็ดีต่อเราเหมือนกันนะคะทุกคนทำให้เราประหยัดด้วยอีกอย่างแก้วก็ไม่ได้กินแบบอดๆอยากๆนะคะทุกคนข้าวที่แก้วทำในแต่ละครั้งก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะดูอย่างเช่นตำแตงวันนี้สีเยอะมากเห็นไหมแล้วกับข้าวของแก้วในแต่ละวันก็แตกต่างกันนะคะไม่ขาดสารอาหารแน่นอนค่ะ
มัน แล้ว กับ ดู แล้ว ไม่ เพื่อนๆรอติดตามได้เลยค่ะว่าเจ็ดร้อยบาทแก้วจะอยู่ได้กี่วัน
เจ็ดร้อยบาทใช้ไก่หมูไข่ก็เกือบเจ็ดร้อยแล้วนะ
ฉัน
ไปซื้อของกินทั้งเดือนมีแค่หมูไก่ไข่ข้าวสารเครื่องปรุงไม่รวมเกือบสองพันแล้วทั้งเดือนไม่กินผักเลยเหรอ
ไข่ ผัก
นั่นไม่ดูคลิปตั้งแต่แรกแต่อยากมาเม้นทำชาเลนจ์เจ็ดร้อยบาทให้อยู่ได้ภายในหนึ่งเดือนแรกๆเลยแก้วไปซื้ออาหารสดที่ตลาดคลองเตยด้วยงบเจ็ดร้อยบาทก็เลยมาทำชาเลนจ์เจ็ดร้อยบาทอาหารสดที่ตลาดคลองเตยจะอยู่ได้หนึ่งเดือนหรือไม่นั้นมาเบิกมาชมกันได้เลยค่ะก็บอกไว้ด้วยว่าอาหารไม่รวมผักไม่รวมอย่างอื่นเครื่องปรุงเครื่องปรุงข้าวทรงข้าวสารไม่รวมจากตัวเองคลิปที่แก้วลงที่ตัวเองมาเม้นอ่ะมันเข้าสู่วันที่หกแล้วถ้าจะมาเม้นกลับไปดูคลิปตั้งแต่วันที่หนึ่งนะที่ตลาดคลองเตยหนึ่งร้อยบาทนี่คือได้เยอะมากเลยนะเพื่อนเชื่อไหมว่าคลิปนี้ไม่ถึงห้าสิบบาทใครที่ไม่เชื่อนะต้องไปตลาดคลองเตยเลยจะรู้ว่าอาหารถูกมากมากมากคนที่ชอบมาเม้นว่าเวลาตำพริกอะเอาผ้ารองด้วยนะทุกครั้งลองทุกคลิปแต่เวลาที่ตำแบบเนี้ยมันจะไม่เห็นผ้าใช่ไหมเออเขาถ่ายเป็นไงก็เลยไม่เห็นที่ถามว่าใครถือกล้องทำไมต้องให้คนอื่นถือให้ให้มันยุ่งยากด้วยที่ตั้งกล้องในห้องห้าหกอันใครข้องใจอะไรอีกไหมเม้นมาได้นะฉันพร้อมเถียงในคลิปนี้ฉันพูดผิดฉันต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อถ้าฉันไม่ผิดฉันจะเถียงคอเป็นเอ็นเลยนะเพื่อนสามารถออกความคิดเห็นได้ไม่ใช่มาเถียงคนทำชาเลนจ์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาทำเขารู้ไง
รีบ ทำ คลิปเล็ก แก้ว แล้ว สด แล้ว ถ้า ผัก เพื่อน ผัก จ้ะ แล้วคน รอง ค่ะ เออ แล้วคน ทำ ล่ะ มี หรือ แต่ เพื่อน แต่ เพราะ เพราะ โอเคบอจ้า
เมนูของแก้วในวันนี้นั่นก็คือแกงไก่ใส่ฟักน่ากินมากเพื่อนขาของจะถูกของจะแพงอยู่ที่สถานที่ที่เราซื้อนะคะของกินบางที่ก็แพงแต่ตลาดบางที่ของกินก็ถูกมากเลยฉะนั้นอย่าตัดสินคนอื่นเพียงแค่ว่าตัวเองซื้อมาแพงก็เอามาเปรียบเทียบกับของคนอื่นที่เขาได้มาในราคาถูกใครข้องใจอะไรแก้วพร้อมจะตอบนะคะคอมเมนต์เข้ามาถามใต้คลิปได้เลยค่ะระหว่างที่รอกับข้าวสุกแก้วก็จะมาถูสบู่พันทีน่านะคะทุกคน
เพื่อน มัน แต่ ชนะ แล้ว แต่ถ้า คอม ในระหว่าง เจ้านี้ใช้ดีมาก
มีแต่คนทักว่าผิวขาวขึ้นใสขึ้นหรือเปล่าค่ะแก้วผิวขาวขึ้นนะคะใกล้ถึงวันจะกลับบ้านแล้วยิ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษหน่อยแล้วกับข้าวของเฮาก็สุกพอดีแกงไก่ของเฮาได้เยอะอยู่เด้อเจอกันใหม่ชาเลนจ์คลิปหน้านะคะทุกคนละบ๊ายบาย
ใช่แล้ว ยิ่ง และ ดี ไว้ ไป
ใช้เงินเจ็ดร้อยบาทให้อยู่ได้ภายในหนึ่งเดือนเข้าสู่วันที่แปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้
ค
ซื้อของที่ตลาดคลองเตยกับซื้อของที่แมคโคร อันไหนถูกกว่ากัน
แน่นอนมันต้องตลาดคลองเตยอยู่แล้วตัวเองมือนี่แก้วก็จะมาเห็ดปนปลาไปกินที่ทำงานเนาะจ้ะทุกคนเป็นเมนูที่ทำง่ายแต่ไม่ค่อยได้ทำวิธีทำก็ง่ายๆค่ะต้มใส่น้ำปลาแดกแค่นั้นเลยหลังจากนั้นเราก็จะมาแยกก้างแยกเนื้อเอาแต่เนื้อนะคะทุกคนจ๋าอย่าเอาก้างมันเนื้อเดี๋ยวมันปักคอให้แยกเสร็จอะไรเสร็จก็จะมาตำให้มันหมุนอุ้ยปุยเสร็จแล้วก็จะมาปรุงรสใส่น้ำปลาแดกแป้งนัวพริกป่นตามด้วยน้ำปลาก็น้ำต้มปลาแดกที่เราได้ต้มไว้กับปลาตั้งแต่ตอนแรกหลังจากนั้นก็โบ๊ะด้วยต้นหอมผักชีปลาของเราจะไม่ใส่มะนาวหรือเราไม่มาแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยทำชาเลนจ์แบบนี้มันก็ดีอยู่นะทุกคนมันทำให้คนดูลุ้นดีว่าเจ็ดร้อยของเจ้าแก้วนี้จะถึงสิ้นเดือนไหมนะจะรอดไหมนะรอดไม่รอดถึงไม่ถึงไม่รู้จะทำจนกว่ากับข้าวจะหมดไว้เจอกันใหม่กับเมนูต่อไปนะคะเพื่อนๆขอตัวไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก่อนบ๊ายบาย
มือ เป็น วี หลัง แล้ว หลัง ปน ทำ จะ ก็ ขอ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ